ในช่วงเวลานี้ชาวยูเครนก็พยายามที่จะให้กำลังใจผู้คนในประเทศนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับกองกำลังรัสเซียได้ใช้วิธีแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ใช้ทักษะทางอาชีพที่มีอยู่ในหลายๆรูปแบบเพื่อส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะติดตามจากรายงานของคุณเสาวลักษณ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
ช่างสักในเมืองลวีฟของยูเครนบรรจงวาดรอยสักเป็นรูปสัญลักษณ์ของประเทศยูเครนและเครื่องบินของกองทัพที่ยิงเครื่องบินของรัสเซียตกในระหว่างการสู้รบ ภาพเหล่านี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของรอยสักยอดนิยมที่ลูกค้าจากทั่วภูมิภาคของยูเครนต้องการให้ช่างสักลวดลายเหล่านี้ลงบนร่างกาย
Символіка нашої держави. Це, ну, в принципі, сам літак невдовзі, мені здається, стане це як історія.
โอเลนาบาเลฟ
Це дуже важливий етап для нашої країни, який неодмінно.
นักศึกษาชาวยูเครน บอกว่ารอยสักนี้มีความหมายต่อพวกเธอมากเพราะถือเป็นประวัติศาสตร์เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของประเทศเรา
I have idea what I will make a tattoo, Ukrainian tattoo sketch, like
ส่วนช่างสักบอกว่า
flag
หลังจากที่รัสเซีย
Ukraine and with color blue and yellow.
ใช้กำลังบุกยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เธอมีความคิดว่าจะร่างภาพรอยสักของชาวยูเครนเช่นธงชาติยูเครนที่มีสีน้ำเงินกับสีเหลือง และมีคนมากมายมาที่ร้านเพื่อสักรอยสัก แม้เธอจะดีใจกับเรื่องนี้แต่ก็รู้สึกเศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครน เจ้าของร้านสักบอกว่าจะนำเงิน70%ที่ได้จากการทำธุรกิจบริจาคให้กับกองทัพยูเครน เช่นเดียวกับเจ้าของโรงพิมพ์ในเมืองลวีฟที่ออกแบบป้ายสื่อข้อความสนับสนุนกองทัพยูเครนและนำไปติดบนป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ซึ่งปรากฏว่าถูกใจชาวยูเครนอย่างมากจนมีคนขอให้พิมพ์ไซส์เล็กกว่านี้เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปได้ด้วย ส่วนร้านขนมปังในประเทศอิตาลีแม้ว่าเจ้าของร้านจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับยูเครน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นทำให้เจ้าของร้านตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือชาวยูเครน และแน่นอนว่าพวกเขาจะทำในสิ่งที่ถนัดนั่นคือการทำขนมปังเพื่อสันติภาพ ซึ่งมีข้อความนี้อยู่บนขนมปังด้วย โดยใช้สีน้ำเงินจากดอกอัญชันและสีเหลืองจากแซฟฟรอนมาทำขนมปังให้มีลายคล้ายธงชาติยูเครน ราคาจำหน่ายปอนด์ละ 12 ยูโรหรือประมาณ 440 บาท ซึ่งลูกค้าจะซื้อทั้งปอนด์หรือซื้อเพียงไม่กี่แผ่นก็ได้ เงินที่ได้จากการขายขนมปังจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิไลออนคลับ ซึ่งจะนำไปช่วยเหลือผู้อพยพชาวยูเครน ตอนนี้เขาขายขนมปังสันติภาพได้วันละประมาณ 20 กิโลกรัม ได้เงินเพื่อนำไปบริจาคมากกว่า 2,000 ยูโรหรือมากกว่า 74,000 บาท นอกจากนี้เจ้าของร้านวางแผนว่าในสัปดาห์หน้าเขาจะนำสิ่งของที่จำเป็นไปมอบให้กับผู้อพยพบริเวณชายแดนโปแลนด์ด้านที่ติดกับยูเครน แม้ว่าจะเป็นความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเปรียบเหมือนกับหยดน้ำในทะเลแต่เขารู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือชาวยูเครนด้วย และอาจจะนำขนมปังสันติภาพไปมอบเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่นั่น